ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะ แล้วก็ บ่าวเขียดนะครับ แล้วก็อัมพลชาแนลนะครับผมเนาะ ก็วันนี้มาขอโชคขอลาภกันนะครับ ก็บ่าวเขียดจะไปรีทำไมล่ะบ่าวเขียด อ่าบางอย่างก็ยังเห็นเจ้าอยู่ อ่า
โอ้
ปาดมีหอด เบ็ดตกปลามีหอดปืนยิงตา
เอามันต้องเตรียมพร้อมในเวลาเขาเดินทาง
เห็นปะเอายิงปลา
เที่ยพ่อปลาทั้งขางทาง
<laughs>
แต่ว่ากะนมอามมาไว้ซื่อดอกเพิ่นเป็นคนสงสาร
เอาไว้สิหรอก บ่ได้เห็นหยังหรอก
เอามาไว้ไว้ใจหักซื่อดอกจริงๆแล้ว
แม่นเออ บ่ได้มีหยัง
พ่อปลานี่เอาไปปล่อยลงอีกคือเขา
เออแม่นปะ
บ่ได้กินครับ
อืม
เดี๋ยวโตนเขา
แม่นอยู่แต่ถ้าเขายิงถือล่ะก็ปล่อยก่อนบ่
ก็ต้องเบิ่งว่าเขาเศร้าหายใจไป
<laughs> นะวันนี้เขาอยู่ไสนี่นะก่อน
มันนี่กะ ปู่ฤาษีตาไฟครับมาตามตอนนะครับท่านผู้ชมเนาะยังคงเป็นปริศนาอยู่
อืม อืม อ๋อ
หลังจากที่เขามาขอกันเรื่อยๆอยู่กัน
อ้าว
เหมือนจะได้โชคอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลข เนื้อนั่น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 
แปดเก้าสี่สามตัวท้าย
ลางอ่าเขาได้ของเลขไทยสามตัว
แมน
เขานะครับผมเนาะไป <laughs> อีหลี
เลื่อมไปเลื่อมไป
เขาเลขไทยสามตัว
แมน
ของลอตเตอรี่
ตรงกันกับเออหมอถ้ำ
มาทำแมน ไปท่านผู้ชมไม่รีรอไม่รอรีไปดีกว่าอ้าว
แมนไปเดี๋ยวจะค้ำก่อน
นะก่อน
จากประเทศยังหรอก
เอ อทีนี้อย่างเนาะทีนี้ โอ้ยเจ้าเนาะอะไร
เออเขาเลยครับ
เออเออเฮ้ยยัง
นี่ใหญ่เสร็จแล้วครับ
เอออย่าซื้อว่าเอ้ย ดีนะหันมาทันนะหันมาทันนะหงายอยู่หน่อยดิ
นี่หัวนะครับ
เออ เออเป็นไอ้เป็นไอ้ที่ไปหาหมูวะมือนั่น เป็นไอ้ถามหมูมือนั่นน่ะหมูหมู
ยังไม่มูใน
หมูสว่าหำนะเอ้ยบ่แม่นได้ยินคนเขาเจ้ามาเม่นมาหาผมว่า ที่ว่าหมูนั่นบ่
ครับ
หมูบ่ได้ชื่อว่าหำหมูชื่อว่าโกยโลย ชื่อเขาชื่อว่าโกยโลยเด้อท่านผู้ชมเด้อผมบ่ได้ชื่อว่าหำพอเขาถามว่าครับ ชื่อหยังหำ ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็จอบถามเขาเอานี่แม่นวะ
แมน
อืมเป็นไง จะไปหาหมูอีกวะ
แม่นนั่นล่ะ
อยากไปหาหมูสิพาไป
แม่นเนี่ย
อยากไปอยืนปะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าแต่แต่ว่าไปเที่ยวนี่หอมแก้มมวยเด้อ
ครับ
กอดกอดมวยแล้วหอมแก้มเลยหมูคิดฮอดวังดีเด้อเดี๋ยวสิพาไปอยู่ว่างๆเนาะ
ครับ
เออนักวันเขาอยากไปหาหมู
งูอยู่ไสล่ะ
หมูไอ้ที่ว่าไอ้ที่ว่าหำแต่ว่าเขาเขาซื้อว่าโกยโลยซื้อเขา
อ๋อ
เออ
หำนี่หมายหมายหมายความว่าจังไดกับความหมาย
หำนี่เอาตรงๆเด้อที่ที่ที่เอาท้าคลิปบ้าเขียวก็ไอ้นั่นนะซื้อหำนี่ถือว่าพอเขาแต่ว่าซื้อเขาถือว่าโกยโลย
นี่ฟังเขาอธิบายของหูรายละเอียดเอาวางได้ก่อน
อ่ะวางได้เนี่ย
มือหำคือ
หำซื้อหำคืออยู่
มือหำ
โอ้ยังไงต่อ
อันมันสิหำมันม่วนล่ะ
ซื้อหำมวนปะ
แม่น
มันเดียว
เอาที่จริงซื้อเขาซื้อว่าโกยโลยเลยล่ะฮะเขียด
เนี่ย
โกยโลยเขาซื้อว่าโกยโลย
โอ้โห
บ่หัวแต่เดี๋ยวนี้คิดฮอดเขาปะคิดฮอดอยู่เดี๋ยวนี้อย่าไปหาเขาปะสิพาไป
แม่นอยู่ แม่นล่ะ
อย่าไหมนะ
แม่น
ไปไปถึงปุ๊บไปหอมหอมแก้มเขาเด้อ
หอมแห่เลย
โอเคเด้อ
แบบฝรั่งแหมเขาทักทายกันน่ะ
ทางไหน เออ
เขาก็แล่นเข้าไปหอมแก้มจูบปากกันน่ะ
วาย ไป
ไปไปไปเอาหยอกกันม่วนไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยนะ เดี๋ยวผม เออ ผมจะได้พาเบ้าเขียดไปหา หาไอ้คนที่ว่าไอ้ที่ผมถ่ายคลิปตลกตลกเฮฮากันไปมานั่นท่านผู้ชมเนาะ
ไปบ้านก่อน เพื่อนเจ้าถือข้อเพิ่นน่ะเพิ่นยิ้มบ่เจ้าเลย
เออ นะครับผม
เพิ่นจะได้จูบปากไอ้หมู่เพิ่นน่ะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
เออ นะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ อ่า นี่ครับ
หยอกกันไปว่ากันพ่อก็ให้เสียบรรยากาศ
อ่ะ
บรรยากาศสดชื่น
อันนี้มีเลขทูปใครเนี่ยนะก่อนไม่เท่ามาจุดป่ะนี่
อีน่าก็จำบ่ได้เด้อ
แปดเจ็ดเก้าหรือแปดเจ็ดศูนย์เที่ยวเห็นอ๋อเอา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 มาจุดหน่อยก่อน
แม่นบ่
ไม่ไม่แปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ดศูนย์
อืม
อ่ะโลออกไว้เนาะเขาโลออกปะ
เป็นเลขจุดเก่า ตั้งสั่นก็ออกเลย
โลออกไว้เนาะ
แม่นเพราะว่าเราจะได้จุดใหม่
อืม โอเคนะ
จะได้จุดใหม่ครับท่านผู้ชมโอเคครับ
โอเคปะ อืม
ได้จุดอันใหม่เนาะ
เนี่ยอ่ะโอเคท่านผู้ชมไปท่านผู้ชมเนาะบอกเก้าเพิ่น
แม่น
กับปู่ฤาษีตาไฟ
ครับท่านผู้ชม
มาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมแล้ว งวดงวดนี้นะครับ ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บอกกล่าวปู่ฤาษีตาไฟได้ท่านผู้ชมเด้อปัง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 มือนี้ละงวดนี้ละนะครับผมนะ ไป โอเค เดี๋ยวไปขอปู่กันครับผม โอเคครับ
ไปท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยังไงต่อ
<laughs> เบาตัว
ท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วเนาะมีเลขยักษ์ใหญ่ไหมแปดเก้าสี่
แมน ครับ
ตรงกับเลขหมอธรรมซึ่งไปออกเลขสามตัวท้ายของลอตเตอรี่
อ๋อ ของหวยรัฐบาล
แมน แมนครับผมท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่นเด้ เออนะครับ
ก็บ่คาดคิดว่าจะไปตรงกับเลขหมอธรรมเนาะที่เพิ่นมานั่งเอ้า
แมนครับผม แมนครับ
บ่บอกข่าวข่าวเรื่องหมอธรรมเนี่ยเพิ่นว่าสิมาหาเฮาอยู่เด้
อ่าเดี๋ยวก็ต้องเป็นคลิปหน้าไปละ
ในวันนี้เนาะ
ไม่งวดนี้แหละแต่ว่า
แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าเมื่อใด
แต่ว่างวดนี้แหละเพิ่นเพิ่นจะมาหาผมแต่ไม่รู้เป็นวันไหนนะผมไม่รู้เป็นวันไหนนะครับถ้าเป็นวันไหนก็จะเป็นอ่า วันหาร โอ้พยหารโอ้ผิดโอ้ผิดอันนี้ผิดอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออก็คือว่าไงเพิ่นสิมามื้อใดก็บ่ฮู้
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาแน่นอน
เพิ่นสิมาแน่นอนแต่แต่ผมไม่รู้ว่าเพิ่นจะมาจุดไหนหรือจะมาที่เดิมหรือเปล่า
เดี๋ยวมาคอยรับชมกันครับ แม่น
หรือว่าจะไปที่ปู่ขุนหาญหรือเปล่าเราก็ไม่รู้คือเฮาบ่ฮู้นะเจ้าครับเดี๋ยวจัง
แม่น
ถามเบิ่งคลิปเลย
เพราะว่าเพิ่นบอกว่า อยู่ที่ เขาเรียกว่า
อืม
เราส่งจิตว่าจะสื่อถึงปู่องค์ใด
แม่นครับ
เราสิไปหม้องหันจังซี่แหมเราบอกว่าอันใดว่า
ครับผม อืม
เราต้องมาฮอดพื้นที่ก่อน
ครับ
ฮอดพื้นที่ปุ๊บ สัญชาตญาณเราหรือการสื่อถึงปู่องค์ไหนนี่
อืม
มันจะขึ้นไปหาตัวเราเลย
แต่ว่าเที่ยวนี้นี่เพิ่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเนาะยังขึ้นมาสองคนมา
แม่น
แต่เที่ยวนี้เพิ่นบอกว่าให้ลุงอามเนี่ย ให้เอาเบ้าเบ้าเขียดไปนั่งเนี่ย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสิเป่าเบ้าเบ้าเขียดได้เด้
โอ้โห
คือ คือว่าไงคือจังเสียให้โอ้เดี๋ยวคนลุก
เพิ่นสิลองวิชาเพิ่นบ่
คล้ายๆว่ามันเป็นพิธีกรรมของเพิ่นแหม
ห่วย
คือสมมติว่ามื้อนั้นเฮาไปเฮาบ่ได้นอนเด้
อืม
มีเพิ่นนอนผู้เดียวคล้ายๆกับว่าผีมันก็เลยเข้าผู้เดียวแหมเขาคล้ายๆว่าไปคือจังคือจังคนฝันละเมอแหมว่าบอกกับเรื่องเลขไหม
น่ากลัวเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดนอนเนี่ย เพิ่นบอกว่าเฮาเฮานอนเลยเด้นอนกันหลายๆคน
โอ้ยไปกล้านอนเนาะครับท่านผู้ชม
ห้า ห้าผีไปเข้าผู้นั้นผู้นี้จังซี่แหมเปรียบเทียบแหมเพิ่นว่าจังซี่ผู้ใดกำลังกละเมอออกบอกออกมาเลยมันสิบอกออกมาเองเลยระวังสิตัวนั้นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งกันว่าผู้ใดสิไปนอนแน่หรือ
อืม
หรือบ่แน่เป้าเขียนอาจจะได้นอนหรือใดก็เบิ่งเบิ่งกันเอาเนาะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะ มากราบไหว้เพิ่นดีกว่าครับปู่ฤาษี
ไป โอ้จัดถูกมาอย่างดีเลย
จัดถูกก็จริงอยู่แต่สินับถือบ่คือปัญหา เออ
อาบอย่างหน่อยเพิ่นกับพิธีพิถันเด้
อืม
เจ้าเราเอาเป็นเจ้า
ให้เจ้านับเอาพอดี
เออ รู้จ้า
อ้าวผิดแต้มหนึ่ง
ฮะ
ผิดแต้มหนึ่ง อ่านี่เติมมาแต้มหนึ่ง
เอาเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวจะให้ให้ให้ไปหนึ่ง
เจ็บข้องู
เอาเลยเอาไป
เดี๋ยวพี่ทำให้
เอาเลยเอาเลยไว้เอาเลย
อ่าของเขียด โอเค ฮะ
เดี๋ยวก็สั่งให้
พอสั้นให้อ๋อโอเค
นี่เด้เด้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ฮะ เอาใส่นี่บ่
อ่าแม่นแล้วก็ใส่ มาไหว้พร้อมกันเด้อมาขอเพิ่นก่อนขอกระปูฤาษีตาไฟเฮานี่แหละครับท่านผู้ชม อ่า
เออ
อ่ะมาเขียนเปิดเอาหลอดใช้เลยเด้อ อ่า อ่าโอเค
นี่น้องอาม
ครับผม
เอาน้องอามขอบ้าง
อ้าวว่ะ เดี๋ยวจะพึ่งใช้จับเอากัน
เรียกเอาเรียกเอา
แป๊บหนึ่งเด้อ ท่านผู้ชม
แม่นนะ
ขอท้าวเวสสุวรรณ นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันวันนี้จะมาขอคือ ธูปเซียมซี สองอย่างแล้วก็
เอาแค่นี้
สวัสดีพ่อขอไปก่อนพ่อ
อืมอ่าแล้วแต่น้องอาม
จะไปเบิ่งว่าข้างหลังมันมีเหล็กบ่
ได้ได้
โอ้ยถ้าที่เขากับเขาในใบนี้ก็ได้ สามตรงตรง
ยิบไปรูปสิ
เออหยิบหยิบเลยหยิบเลยให้ให้บ้าเขียวหยิบเอา
มา เอาบ้าเขียบยิบ เออ
น่ะอ๋อล้วนแล้ว
ว้าว โอ้ยดอนดองออกเลยปะเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วอันเดียว
ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเบิ่งกัน
เอา ไอ้บ้าเขียบจุด
มันควรเดี๋ยวจะเบิ่งจับเด้อ
ได้เลยอ่ะ ตั้งใจดีๆ เพื่อ เอฟ ซี เลยอ่ะ
ว่ากันรับเอา
มันเป็นภาพเก่าๆที่เคยเห็นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ว่าเขากันจับซับเอาไหม
อืม ให้เขาสลับกันเนาะ
จุ๊บ
โอเค
ไปนี่
อ่ะ
อ่า
นุ่มอาร์มยิบได้แล้วครับท่านผู้ชมขอขูดเป็นใบนี้แล้วกัน
เมื่อกี้เนี่ยก็ถือว่าลืมๆไปซะ ภาพเมื่อกี้ลืมๆไปไปซะ
อ่ะ อ่าถูกเด้
เพราะว่า เราเพราะว่า
อถูกเลย
ผมไม่ได้ชำนาญขนาดนั้น
เดี๋ยวค่อยมาขูดทีเดียว
เอ้าจิตทองนะโมให้มุกเจ้าลืมภาพเมื่อกี้ไปเพียง ไปลืมไป
น่าจะเริ่มหมด
<laughs> อ่าโอเค โอเคจุดไปเออได้จุดไหนนะ อ่ะเอาไปตามฉากนะ
น้องท่านเปิดน้ำแดง
อืมเปิดไว้เลย เคลียร์เคลียร์เคลียร์ ยังอีก เออเอามาไม่ดิอะไรเพิ่นอันนี้เอามาเอามากองมาหน่อยเออ กองมาละ มาท่านผู้ชมมาไหว้พร้อมกันครับ โอเคลงมาเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ลงมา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 ไปไปนี่ของเพิ่น เร็วบอกให้ฟังแน่บอกอ่ะ เดี๋ยวสิโดนแสเด้ ช่วงนี้เบ้าเขียดตรงโดนแสเนี่ย บอกพอฟังแน่บางเทียนี่ มาเขียนจุดถูกเร็ว จุดถูก บอกก้าวไปพร้อมๆกันเด้อหมูเจ้าเด้อ อ่ะก่อน สาธุท่านผู้ชมเอ้ย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ปู่ฤาษีตาไฟ มื้อนี้ผู้ขา ลูกหลานหนุ่มอามคนเดิมอำพลชาแนลเป้าเขียด ตั้งใจมาหาปู่หมองนี้โดยตรงเลยเดินทางออกจากเฮียนมานี่ น่ากลัวนะ
อืม
มื้อนี้เนี่ย มาขอโชคขอลาภปู่ของงวดวันที่สิบหกมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ งวดที่แล้วนี่ที่ปู่ให้มานี่ กะเขาอีเด้อปู่ เขามาสามตัวครับ
อืม
แต่ว่ามันไปเขา ลอตเตอรี่สามตัวท้ายไหมปู่ เออที่มันออกสามตัวหน้าสามตัวหลังแหม แต่ว่าอยากให้ปู่นี่ประทานโชคลาภ งวดงวดนี้ให้มันเข้าตรงที่สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งกระโดดปู่
ตรงๆไปเลยนะ
ตรงๆไปเลยหรือว่าปู่สิเอาสองตัวก็ได้ เดี๋ยวถ้าปู่สิโปรดเมตตาโปรดภัยให้เพิ่น ที่เพิ่นติดตามลูกหลานทั้งสองช่องเนี่ย อ่าจัดให้ปังๆนะปู่เด้อ เอออย่าให้เพิ่นได้กลับเถอะเอาตรงๆให้เพิ่นโลดงวดนี้นะปู่เด้อหวังว่าปู่คงสิให้โชคให้ลาภงวดนี้เหลือตัวลูกหลานเนี่ยความทุกข์ความยากแต่ละคนนี่ลำบากบ่คือกันอีกแล้วนะปู่เออลูกหลานก็คัดเรื่องเงินเรื่องคำอำพ้นก็คือกัน ทุกคนนะปู่เด้อที่ต้องการโชคลาภกับปู่อยู่ตอนนี้นะปู่เด้อจัดเป็นมังปันนะปู่เด้อสาธุ
หมดหนี้หมดสินเด้อปู่เอ้ย
ว่าไอ้นี่มัดอยู่นะมัน
นะ
สินจะพึงมัดเถอะ เพราะว่าทรัพย์สินเฮาสิไปได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เออ นี่มัดได้อยู่ตัวสินจะพึงมัด เพราะเพราะทรัพย์สินเฮามันมีเดียว
เนี่ย
<laughs> เออ เนาะมึงเจ้าเนาะ มา มาเขียนไปดีเอาเซ็กซี่ไหมไอ้แล้ว
อะ
นี่ยังคอเองมาเลย
เดี๋ยวขยับเซมซี่กันครับท่านผู้ชม
เออเออเออ
เอายางออกไปเอาบ่มีบ่มี
พอพอเออโอเคโอ้ยเพียงกว่ายางดินที่เขา
แค่มาปักพี่เดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวปักปีได้ปักปีมาปักปีไม่ไม่แห้งไม่ไม่แห้ง
ใบไม้แห้งใบไม้แห้งต้องระวัง
อย่าดื้อนะครับ ครับผม อืม ถ้าดื้อนี่ แสบที่ด่าดิ อืม จะบังสูบเพิ่นอ่า บางเขียนไว้แล้วเขาบอกอย่างเขาต้องบอกย้ำๆเนี่ยบางเทีเพิ่นกะ
อืม
ตะเลิดตะเลื่อยไปเลย อ่านะครับ บางเทีเพิ่นก็เฮ็ดตามภาษาของเพิ่นไป อืม
ต้องบอกหลายๆรอบเนาะมันค่อยจะจำ
แม่น
อืม หมายแรกครับท่านผู้ชมได้หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับ
หมายเลขสามครับหมายแรกอ่ะ สาธุ อือหืออือ
โอ้โหบินไปหลังเลย
โมเมนต์ฟูเสียสามตัวตรงถึงวันนี้ออกยากครับท่านผู้ชมเลย หมายที่สองครับได้หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดครับเป็นสามเจ็ด
เนี่ยโอ้สวยดิ
อ่ะ สวยสวยสวยเดี๋ยวมาลุ้นหมายสุดท้ายกัน สามเจ็ด โอ้เบาเขียนนั่งสมาธิ
อืม อะไร
อืมอืม ไม่สุดท้ายคือหมายที่สาม หมายเลขศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์
หมายเลขศูนย์ครับสามเจ็ดศูนย์
ครับ
อ่ะโอเคสาธุ
หวังว่าไม่เป็นโรงเรียนมาวินนะ เห็นปะ
แม่น
อ่า เดี๋ยวถาวินมานี่ต้องมีโรงเรียนแหละที่นี่ ไปยังดีหนึ่งก็เกตตัวเดียวกัน มันก็ได้บอกให้เก่าตาม ไอ้หลังบัตรขุด
อ๋อนี่เดียว
อืม มาท่านผู้ชม ปูเอ้ย ท่านผู้ชมครับ อันนี้ โชคลาภท่านผู้ชมมาละ
แม่น
ปูเนี่ยถ้าปูประมาณตัวเล็กนี่นี่ปูเปลี่ยนตัวนี้เลย มันเปลี่ยนเอา นะครับผมนะ กะอืม
เอาเล็บขูดน้อยๆกับรถนะ
เออมาเรื่อง ตัวไหน
ไม่เห็น ต้องขูด
อืม
อ่ะ
บ่บ่เห็นดีๆหมด
แม่นเป็น ลองลอง
ถ้าว่าหาสองกับหนึ่งหา
เอาลองเบิ่ง อธิษฐานเอา
ถ้าว่าหาสองกับหนึ่งหา
หืม อ้าว
น่ะอีหลีป่ะ หาสอง อืม
หาสองมีแต่ว่าตัวบนสามสี่ห้า
สามสี่ห้า สามสี่ห้ากับห้าสอง
สามสี่ห้ากับหาสองกันท่านผู้ชม
ครับ อืม
บัตรขูดเลขท้าวเวสสุวรรณครับ
แมน แมนครับ สามที่หาเลขนี่เลยนะ
สามสี่ห้ากับห้าสองเลขสวย
เดี๋ยวจะมาให้เป็นเบิ้งอีกทีนึงนะ
แม่ จะไปเบิ่งกันนะ
เป็นไงบ้างเขียน หนึ่งคนตบเรื่องนั้นข้างหลัง
อืม
นี่ ยังมี
โอ้
ทางเด้อเบาเขียดนะ
ย เบาเขียดเพิ่นนั่งสมาธิจักหน่อยครับท่านผู้ชม ว่าเพิ่นสิช่วงว่าจังได
เออ มูเจ้าก็ขอเพิ่นเอาเด้อ ปู่ฤาษีตาไฟ นี่แหละครับเราก็มาขอโชคขอลาภให้อย่างเห็นเมื่อกี้เนาะก็จะมีเลข ซี เอ็ม ซี เลขทูบแล้วก็เลขบัตรขูดเนาะ
แม่น
บัตรขูดไปเบิ่งเอากันไปเบิ่งท่านเมื่อกี้บัตรขูดจะเป็นสามสี่ห้า กับห้าสอง
ห้าสอง
ถ้าคูณงวดที่แล้วกับเขาเต็มๆอืมห้าสอง
เต็มเต็มเลยนะ บ่แน่บ่แน่บ่แน่
บอแน่เด้ โตเก่าอาจสีมาเลยท่านผู้ชมนะครับ
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับอิหยังก็เกิดขึ้นได้
แม่นแต่ว่าเขาเขาต้องไปเบิ่งหลังหลังอันนี้เด้ว่าสีที่เก่าบ่ แต่นี่ก็จะผู้อาจจะเบิ่งอีก
อืม ลองเบิ่งเนาะ
อืมนะครับ อืม เอางี้ท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งดีกว่าข้างหลัง
ไปเบิ่งหลักก็ต้องเบิ่งเลขถูก
เบิ่งเด็กบัตรขูดเดี๋ยวเลขทูบเลยเรากลับเลย
เออ ของสั่นกันได้ครับ
ไปท่านผู้ชมไปโอเคครับเอาตามนั้นไป
ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ไปครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปดู เลขยักไย่ก่อนนะครับเอ้ยเพิ่งดีท่านผู้ชมเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนก็ได้เอาเดี๋ยวผมจะดูตรงนี้ก่อนเลยนี่ ที่ท้าวเวสสุวรรณให้มา
มีเลขตัวเก่ายังอยู่
สามสี่ห้ากับห้าสอง นะครับ
เอ้
อ่ะเลขทูบไม่หมดแล้วท่านผู้ชม
เก้าสี่หรือสองเก้า
เดี๋ยวไปดูเลขทูบกันเลขทูบได้มาเดี๋ยวนะ เลขทูบได้มา
มันเป็นเลขตัวเก่าอยู่
น่าจะหกเจ็ดแปดนะท่านผู้ชม
อืม
อ้าวแต่มีสี่อยู่ข้างๆนะ
ไปเบิ่งเลข
คล้ายๆเป็นสี่หก ท่านผู้ชมเห็นไหม หกเจ็ดแปดแต่สี่อยู่ข้างหกเห็นไหมอยู่ซ้ายมือ อ่านะครับ อืมเห็นไหม
เราเขียนกำลังนั่งอิหยังครับ
โอ้เอ้า มีแปดอยู่ตรงกลางด้วย นะควร
อันไหน
มาเบิ่งเลขทูบดีเด้อเดี๋ยวเบิ่งดีเด้อ นี่ มีหกเจ็ดแปดบ่แล้วก็ซีนมาแล้วก็แปดบ่เห็นแปดบ่
เดี๋ยวเธอครับท่านผู้ชม
นี่ไหม นี่นี่ แปดอยู่ในหก
เอ้า มีแปดซ่อนอยู่ในหก
แปดสอดอยู่ในหกหลักสี่ยุงขางกันปะ
อื
ไม่ว่าเดี๋ยวกันว่า
ม หกเจ็ดแปดเลขก็เรียงงามเถอะ
เออ แล้วก็สี่
เลขทูป
แล้วก็สี่อยู่ด้านข้างปะ
แมน
แล้วก็แปดสอดอยู่ในหกปะ
แปดก็ซ่อนอยู่ในหกอีก
โอ้ท่านผู้ชม
อืม
ก็มันมีส่วนหอดหอดในเกตผมเลย
แต่ว่าที่แน่ๆก็เลขธูปก็หกเจ็ดแปดครับ
แม่นครับไป
โอเคครับ
เออนี่ในคอนบัตร
มาเบิ่งบัตรขูดกันครับท่านผู้ชม
หาสองอีหลีคอยบอกว่าหาสองเมียนไม่อีหลี
นี่ครับบัตรขูดได้มือนี้แล้วครับท่านผู้ชม
ไปดู
มีสารปูฤาษีตาไฟ
ข้างหลังดีกว่าครับผม เบิ่งข้างหลังกันนะท่านผู้ชมว่าเป็นที่ให้มาคือเก่าบ่ถ้าให้มาตัวเก่าก็อีกแบบหนึ่ง อ่าท่านผู้ชมเป็นตัวเก่าครับผม แต่ว่าตัวเก่าก็จริงเด้ ท่านผู้ชมลองดูดีๆนะ ลองดูดีๆตัวเก่าก็จริงอยู่แต่ว่าลองดูดีๆ มันจะเป็นเหมือน แปดเก้าสี่หรือแปดเก้าเก้าหรือแปดเก้าเจ็ดอะไรก็ไม่รู้ ประมาณเนี้ยเออ นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยกับศาลปู่ฤาษีตาไฟนะครับของงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ไปโอเคครับผมตามนั้นครับ ไปผู้ชม
สวยงามอมตะเหมือนเดิม
เป็นยัง
เป็นล่ำถวายปู
อยากร่ำอีกแล้ว โอ
มาย่ำใด้เป็นเป็นหูบจากล่ำตลอดเลยครับกับเบาเขียด
อื ม ต้องเอาบ้าวโกยรวยมารับน้ำมาแล้วเบิ้งส่งแล้วนี่
เบาเขียดสงวนลิขสิทธิ์ทาล่ำเลยครับ
อืม
เพราะว่าไม่มีไผมาเลียนแบบได้เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนท่าตลอด จำบ่ได้
อืม
อืมบุญ มันล่ำงาม
มือได้ที่จบเนาะ ยามใด
แต่เมื่อนี้ละ
นะ
ว้าว
จบแล้วครับผม
จบจบแบบบ่มีปีไม่คุยเลยจบอย่างสวยงามเลยพุ่น
โอ้ โอเคท่านผู้ชมนะครับอืม
โอ้เป็นยังบุญอยู่
ที่เห็นเป็นเลขใหม่นะท่านผู้ชม
ให้ได้โชคใหญ่กลับไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ เอาแล้วแม่เราซักติ เอ้า
เห็นปะ
โอ้
อย่างอีกเนาะที่นี่
อิหยังเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
โอ้ อ่ะ
เอาโอเคท่านผู้ชมเลย
เกิดพิธี
จะไปถือสาเพิ่นนะครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็มีความศรัทธาในองค์ปู่อยู่แล้ว
แมนมันก็ศรัทธาแมน
กับปู่สีตาไฟ
ข้างล่างข้างล่างตัวไปแล้ว
อ่า
แม่น
ไปดีกว่าเอา
แม่น
ที่ได้กลับเดี๋ยวที่นี่น่าหนักกว่านะ
แม่นโอเคครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังใจที่ติดตามใหม่ทุกๆช่องครับที่
แมนครับผม ไปท่านผู้ชม
มาขอให้แล้ว
เอาตามนั้นดีกว่านะครับผมเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะก็ มาขอโชคขอลาภให้แล้วกับปู่ฤาษี ตาไฟนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ